สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ช่างเจ๋งนะครับ มีมีดมาแบ่งปันอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดอีเหน็บนะครับ ทรงมีดเหน็บปาดตาลนะครับ นี่ด้ามก็จะเป็นเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้ประดู่ลายเสือนะครับ ฝักก็จะเป็นไม้รักแดงนะครับ นี่ลายเส้นก็สวยงามนะครับ ลายธรรมชาตินะครับผม คอก็เป็นสแตนเลสกลึงนะครับ เล่มนี้ก็เป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับผม ขัดขาวเงากระจกนะครับ หรือเหล็ก cutting tool นะครับ ภาษาช่างนะครับนี่ ความยาวของใบมีดเล่มนี้นะครับ ยาวที่ 10 นิ้วนะครับ กว้าง 2.4 นะครับ ประมาณ 2.3 นะครับ สันหนา 5 มิลนะครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะครับ นี่น้ำหนักนี่ก็ประมาณ 7 ขีดนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นมีดเหน็บนะครับ สายลุยเดินป่าหรือเก็บสะสมนะครับ คมก็หวานนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ 1,500 บาทนะครับผม รวมส่งนะครับ เล่มนี้จะไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม เล่มนี้ขอคนสะดวกที่พร้อมโอนนะครับผม นี่